ในเขตเทศบาลนะครับนะเอาเอาของตำบลหัวเวียงก่อนนะ
ค่ะ
ที่ผมดูแลอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสิบสามชุมชนคือสิบสามหมู่บ้านนะครับนะส่วนหนึ่งอันนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าชุมชนกกลากเราเนี่ยตั้งรกรากกันอยู่แถวริมแม่น้ำอยู่แล้วนะครับนะแต่
สิบสามหมู่บ้านค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยที่เราได้รับผลกระทบกันอยู่ทุกวันนี้นะครับนะเป็นระยะเวลาต้องบอกว่าเป็นสิบปีนะ
ค่ะ
เออมันอยู่ที่การบริหารจัดการ
อืม
น้ำ พอมันมีหน่วยงานเข้ามาบริหารจัดการเนี่ยนะคุณบล็อกนู่นคุณอุดนี่กันนะครับแล้วคุณก็ปล่อยน้ำจากท้ายเขื่อนเจ้าพระยามาเนาะเหมือนเทน้ำใส่กระบอกอ่ะคุณก็มาตามคลองเลยข้างๆซ้ายขวาคุณบล็อกหมดเลยเหมือนรีดน้ำตั้งแต่ข้างบนมา
ค่ะ อืม
นะแล้วพื้นที่ของเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่ลุ่ม นะครับก่อนที่จะออกไปเข้ากรุงเทพอะไรพวกนี้นะฮะ
อันเนี้ยถือว่าท่วมเท่าปี ห้าสี่ไหมคะกำนัน
โอ้เกินแล้วครับ
เกินเลยเหรอ
มวลน้ำน้อยจริงแต่มันมากองที่นี่มันเกินห้าสี่แล้ว
เราอยู่กับน้ำกันอย่างเงี้ยมานานแค่ไหนแล้วคะ
สี่เดือนกว่าแล้ว
ปีนี้ สี่เดือนกว่า น้ำมา
ไม่ไม่รวมก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้มันจะมีน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหมเอาที่หนักๆที่เราอยู่กันเนี่ยสี่เดือนกว่าแล้วครับ
อ่ะ ที่มันขังอย่างเงี้ยแล้วก็สูงขนาดเนี้ยนะคะสี่เดือน
ใช่ใช่ถูกต้องครับ มันสาหัสนะ
อืม
บางบ้านเนี่ยดูตามคลิปตามอะไรที่เขาเขาออกไปเนาะที่มาเนี่ยหนุนกันจนอยู่หลังหัวหลังติดหลังคาแล้ว
ค่ะ